สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรง หลังจากขึ้นไปทดสอบบริเวณ 2,470 เหรียญ แต่ไม่สามารถผ่านทะลุไปได้ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Employment Claim ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งบ่งชี้ได้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มอ่อนแอลง คนว่างงานมากขึ้น ขณะที่ Philly Fed Manufacturing Index ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์เป็นอย่างมาก แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐชะลอตัวลงไม่มากนัก ทำให้เกิดแรงเทขายในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ โดยเฉพาะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ 4665.02 จุด ลดลง 533.06 จุด หรือติดลบ 1.29% ขณะที่ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 103.70 จุด และปิดที่ระดับ 104.18 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 104.26 จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ดีดกลับขึ้นมายืนเหนือ 104 จุดอีกครั้ง ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าขึ้นจากระดับ 35 บาท 87 สตางค์ต่อดอลลาร์ มาอยู่ที่ระดับ 36 บาท 24 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 2.01 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 840.01 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมีแรงเหวี่ยงจากการขายทำกำไร โดยกลับมาพักฐานอยู่บริเวณจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ 2,430 เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับสำคัญที่ระดับ 2,400 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,460 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,400 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,390 เหรียญ ส่วนแนวต้านต้านที่ 1 2,460 เหรียญ ต้านที่ 2 2,470 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ